วันนี้มาเจอกับสติกซองสไตล์ฝรั่งเศสอีกแล้ววันนี้มานั่งอยู่นอกนะมานั่งลิ้นอยู่นกส,สันสักอากาศดีวันนี้บริการแค่ตอนนี้11โมงครึ่งแล้วก็ยังแบบบริหารหลายปกติ11โมง12โมงนี่ยะออกมานอกบรมมิมันแหมแต่วันนี้โอเคมีอากาศอ,อย่างมีลมก็คือวันนี้จะติอมีเรื่องสิงมเว้าให้ทุกคนฟังมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังว่ะสาันสักก็คือเป็นเรื่องเล่าเจ้าแม่ย่าของสติกกาาัสันสักเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนหูจักของแม่ย่า,า,า,าคนหูจักจะซือ ก็คือเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งเรื่องผู้หญิงแบบวัยรุ่นสาวฝรั่งเศสอะสินะแบบก็คือผู้หญิงคนนี้ล่ะโบฟังความพ่อความแม่ละสติก็เป็นคนหนึ่งที่โบฟังของพ่อคอามแม่ละแต่ว่าเด็กฝรัง่งละเขาจะแหงหายแหงหลายกว่าหลายเท่าแบบคือว่าเขาจะเลี้ยงลูกเป็นอิสระตั้งแต่น้อยห้างอิสระตั้งแต่น,น้อยว่าสัส้นะแล้วบัณนีนั้นโบฟังของพ่อเขามแม่แล้วบัณน,นีบัณน,นีหอนอายุสิบแปดปีปุ๊บสิบแปดปีปุ๊บแล้วตัดสินใจหันหลังให้พ่อแม่ก็คือไปอยู่กับแฟน ไปอยู่เมืองใหญ่ของฝรั่งเศสเมืองมักเซ่บ่เออมักเซ่เป็นเมืองที่ใหญ่ที่ใหญ่ของฝรั่งเศสอันดับสองป่ะเฮ้กับหู้กันบ่มั่นใจอันนี้เออเบาเข้าๆไปสั้นๆแล้วก็ไปอยู่นะบ้านนี้แล้วยูไปยูมาแล้วแฟนเราแฟนนั้นบังคับบเออบอกกับกันว่าแฟนนั้นเป็นแบบแคคเสียเป็นแบบคนมุสลิมสินเออแล้วมันอยู่ไปยูมาแล้วแฟนบังคับให้ใส่อันท่สูคอบหัวบังคับมาไปขายยาบังคับให้ไปเหตุอันสิ่งผิดกฎผิดกฎหมายไปสั้นแล้วแต่ละมือกันแต่ละมือแฟนนั้นมัน บ่ห้างออกไปใส่อีกบ่ห้างออกไปใส่ออกไปแต่เวลาไปแบบไปขายอันขายเครื่องอะสิเนะไปขายแบบไปส่งของอันผ um. ิดกฎหมายสินะอันแหละแล้วแต่ละมือก็ห้าอยู่แต่ในบ้านอยู่กับในบ้านนะกับบริวารกับใายเพราะว่าพ่อแม่ของแฟนกับเราภาษาอันฝรั่งเศสบุกเป็นก็คืออันที่หลายๆคนหูเนะว่าประเทศฝรั่งเศสเป็นแบบเป็นประเทศที่มีแบบคนต่างประเทศละลายตั้งประเทศแบบมาแบบผิดกฎหมายกันหลายหลายเออ หลายโดยเฉพาะเป็นพวกแคกสิพวกแคกพวกคนดํามาสันสัแต่กะมีลายเชื้อซายมาสันสับางมือถ้าบ่ามีอันอบ่มีอันบ่มีมวิงเหตุกับห้าอยู่ในเงินบ่ห้างออกไปใส่ส่สสองปีเต็มๆที่อยู่แบบนั้นอยู่แบบนั้นเราบัดสซมือนี้กลับมาหาพอ่อหาแม่แล้วแล้วแบบเปลี่ยนเปลี่ยนากา้คนละคนเลย แบบเปลี่ยนจากคนละคนเป็นคนละคนว่าสันสับเปลี่ยนจากคนหนึ่งเป็นคนหนึ่งว่าเปลี่ยนจากเด็กที่โบฟังความแล้วตอนนี้แบบเป็นเด็กติดแม่เลยว่าสันสับเอออะละ, <Okay. S 1> ป,ระประสบการณ์ชีวิตอันนี้เป็นคือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตใหญ่เนะะาะอันไหนจะติมบาบอาให้ฟังต่อสูดอกเพราะว่าแบบบางทีกระสีเป็นกระติเตือนใจสำหรับคนที่ยากได้แฟนฝรั่งแฟนฝรั่งเออสำหรับสาวตคิคิดว่าฝรั่งกับคนล่าคนไทยเนี่ยก็คือกันเมืแล้วก็มีคนดีแล้วก็คนบดี ละกาอีกเรื่องนึงก็คือซาติกได้มีโอกาสลงกับอันคนล่าแล้วที่ได้อยู่ประเทศฝรั่งเศสหลยปีว่าแีเป็นคนล่าที่มาอยู่ปเอาสี้าสิบปีวก็คือก็จะมาแต่หุ้นสมัยอันเปลดาป,ดป,ดปาล่อยใหมนะจ๊จะแบบอันเราก็เห็นซาติกลงอันยูทูบ ลงยูทูบแล้วเราก็คอ f a เฟซบุ๊กแล้วก็ได้ติดต่อได้หลมกันหลมกันแล้วเราก็เวาสูฟังว่าความจริงล่ะคนคนเอเชียรหรือว่าคนลาวคนไทยที่อันแต่งงานที่มาก,กับฝรั่งแต่งงานกับดีบแต่งงานกับดีสินะมาก,กับฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะประสบป,ปัญหาหลายเ oh. ด้อบางคนภายนอกยิ้มแยมแ้มแจ่มใสแต่ทางในอุกใจอุกใจสีตายกับมียสินะ oh. มีหลายปัญหาที่อันเมียฝรั่งแล้วที่ประสบป,ปัญหาภาษาบางคนท่านแหละทึกแฟนตัวน,นั่นนั่นนี่ ันนี้เนี่ยบางคนระทึกแฟนไซส์เอามาเป็นคือเป็นแม่บ้านซื่อๆน่อก็มีอันนี้ซาติก็เคยได้ยินเรื่องนีวแบ,บเอามาแล้วแว็บได้มมช่วยเวียกอันโอเคอันมาสมมุติว่าเรามีลูกกับเขาฝรั่งสิเขามีลูกกับเขาแล้วนําเขามามากกับเขาเพราะว่าบางผู้หญิงแล้วก็บ่บมีทางเลือกสิโอเคบบมีทางเลือกบางคนกับตัวพอตัวแม่ว่าโอเคชีวิตแฮปปี้ดีที่สุดสบายดีที่สุดมันพัวหักที่สุดจังสันจังสิแต่ความจริงทางไหนความจริงล่ะ เบบที gesch ่ขัวบังค oh <su> ับส <becue> ิแบบตัวเองเบาอย่างโบได้เพราะว่ายักอยู่กับลูกสิในท่าว่าอันเพราะว่าอยู่ประเทศเขาแล้วเด้่เจ้าเส็ดจยังไงถ้าเจ้าโอเคเจ้าโบฟังความเขาโอเคเขาอันยังเงียกม่เงียบรูสิบางคนบางคนในซาติกยามาบางคนบางคนอยู่เพื่อลูกซื่อๆสิบางคนซาติกก็เคยเห็นลาย่องเขาเจ้าเบาเบบเขาเจ้าเบาดูทุ่มเนี่ยฝรั่งสินะซาติกก็บอเห็นดีหนำและซาติกเบบมันก็มีบางบางคนซืสิเพราะว่าสิเนี่ยฝรั่งมันมีลายเง่้ลายมุมอะสิ ล้วสวติกแบบบยยากมากบางคนคอมเมนต์ว่าโอเคเมียฝรั่งต้องอันต้องเป็นแม่บ้านก่อนสะเป็นเมียฝรั่งต้องเห็นแต่ทางนี้มันบบเมนจังทันดอกอันกับโบเมนอันเมียฝรั่งทุกคนที่ที่ใดมาเป็นแม่บ้านสีแบบตัวยากสาติกสีสติสีเนเหตดเบียวบานเลยเห็ดช่วยกันไืะเห็ดยัง่งเห็ุช่วยกันแจกกันมา่อันนี้เควินแล้วาวตลอดว่าอัน แม่ของเราสอนเรามาว่าบบจําเป็นต้องมีผู้หญิงอะสนะิอยู่นํำกันต้องแชร์กันหรอเพราะว่าเห็ดอาหารเพราะว่าเห็ดอันอย่างอะสิเออก็คือทุกคนเห็นละเห็ดอาหารชนหลายสติกเห็ดแต่อาหารกินคนเดียวแล้วเพราะว่าสาติกสติกบบได้เป็นแม่บ้านไม่เหงาน่เหอนะส,สติก,กตะะสติกห้าคะแนน,นตัวเองสี่สาคะแนนเต็ม 10, สิบสติกห้าตัวเองเต็มสี่เออ เรื่องอันาไม้ห้ออนนาไม้หัวนี้สติกเส้นขึ้นเส้นลงสืงส่อมือไดม่นสุโชลายมีแต่เกวินแลวละมักมักเห็ดถ้าเรามีเวลาก็จะก่นแหละทุกคนสติกะย่ามาเบาเตือนสติทุกคนเชิญบอสสติกเบาลรวไปนอกเร<บ>ื่องแต่ก็บอกไปยังนํนามาลงกันทีเนะี้ยเพรว่าแหละสติกห่างหายจากการฝอยไปไหลายมือแล้วก็สติกจะย่างมาฝอย อันหละเพราะว่าที่ซาติกันจะมาว้าเรื่องนี้ทุกคนฟังเพราะว่ามีหลายยังมีหลายคนที่คอมเมนต์บอกซาติกว่าอ้าอกซอันแฟนฝรั่งให้ได้ค่อยยักมีชีวิตคือเจ้าสิก็สซาติกบอกล้วว่าซาติกอกโปได้เพราะว่าซาติกบรสามารถการันตีได้ว่าโอเคผู้ชายคนนี้มันซีดีมีอยยุอ่ะมีคนมาบอกซาติกอกแฟนนะคนเอเชียห้มีแต่ว่าเออซาติกตาบบาบอ บอาสิคนฝรั่งก็มีได้มีคือการมีแบบตัวอย่างแบบมันค้างๆบ้านอะเป็นคนโเป็นคนแก่สิเราแบบว่ายกชอบอนมีิกันฝรั่งแต่เราแบบบริจิตต์บริยักแต่งงานอะว่าอยากมีใช้ชีวิตตาแต่บริยักแต่งงานสติตว่าบเพราะว่าสติตการันตีบได้ทุกคนเออเพราะว่ามันมีลายพ่อพันแม่เนาะมันโบคือการขนาดเฮาคนเหล่าคือการเราจะแบบอันอย่างการศึกษาอย่างคือการที่กันยัางนั่นย่างบ่คือกันว่าสิ่ง ล้วคือเบื้องคนต่างประเทศแบบการศึกษาอบห่มแล้วพออันการศึกษาอบหม่มการเหยนอย่างมันบริคือเขาเลยได้เออนี่เตกต่างกันลาแล้วก็หั่นแหละสติแบบสติขออานตัวนี้ก็คือที่สติว่าสาตมสาสออฟฟิมีประสบการณ์บดีที่อันสอกอันแฟนฝรั่งให้คนอื่นอ่ะมีประสบการณ์บดีที่สุบอ่ะประสบการณ์ก็คือว่าเขาเห็นหาแบบ ถยย้า,เ,าเสียนาเสียอย่างเออ้เขาจะคิดบอดีเกี่ยวกับเปนนั้นสติกกบแฟนะจ๊แล้วก็สติกกันเลยซอกให้พายบอดได้เพราะว่าทุกคนเอยถ้าว่าสาติกซอกให้คนนี้หรอกโอเคตอนนี้สติกเห็นเราดีที่สุดดีสุดแล้วบัณฑิตเราเราได้แฟนบันนี้เข้าไปเป็นแฟนกันแล้วเรามายูมกันแล้วบันนี้มันเป็นอน่างใหม่ใช่จังไรไ่สีหับติดซอกเออห่านแหละโดยเฉพาะมั่สมัยนี้นะยุทางอินเทอร์เน็ตล่ะ ยากสุตรได้ทำรับสาติกบอายวากสูดสีสอแฟนฝรั่งได้เพราะว่าช่วงสมัยนี้แล้วตั้งแต่โควิดมาโอ้สแกมเมอร์ะเหตุเวียกหนักสแกมเมอร์บอกเออสแกมเมอร์เนาะคนนักต้มตุนทางออนไลน์สิอันตรายเพราะว่าเขาจะเหตุเวี้ยทางนี้นะยู่ฝรังเซก,ก้าระบาดหนักในช่วงหนึ่งรช่วงหนึ่งคร้ระ,ะบาดแบบอันอย่างเขาจะส่งข้อความมาตัว๋วว่าเป็นเว็บไซต์ของอัน ของอันอยังของประเทศฝรั่งเศสว่าว่าเป็นเว็บไซต์ของอันออฟฟิเชียลของออฟออฟิศแลอฟฟิศนึงแต่ความจริงโมเมนต์ก็เจ้าตัวมีหลายคนและทึกแฮกอันบัตรเครดิตอย่างยังสินะเอออันตรายโลกออนไลน์นี่ว่าจริงจา้าอันแหละสติกซ็อกยังบม่ได้ดอกสติกซอกบม่ได้ทุกคนเอ้ยชีวิตสติกกระแมนอยู่สติกโอเคสติกซอกด,อกกอกกอกดีอยู่แต่ว่าสติกบกหัวถ้าสติกซอก,หาาก,ซอกให้ทุกคนแล้วทุกคนสิเป็นคือสติกบอสินเนอ,อ สติเว้าเรื่องสศรษฐีสติบ่ได้สกดีรวยมีเงินได้เพราะว่าสติบ่ได้โฟกัสจุดนั้นก็จังซั่นสติแบบอยู่แบบนี้สติเห็นบ่ใช้ชีวิตแบบนี้สติถึงว่าสิอยู่ต่างประเทศแต่สติก็ยังเฮ็ดคือเก่ามีหลายคนนะอยู่อันเว้าให้สติอยู่ Facebook ว่าเป็นหยังไปอยู่ต่างประเทศคือบ่เปลี่ยนตัวได้เปลี่ยนตัวเองแล้วเฮ็ดงามๆได้สติก็บ่ขอสติมีความสุขแบบนี้สติหักที่ตัวเองเป็นแบบนี้ว่าจังซะเออสติเห็นบ่ตัดผมสติมักสติอยากเฮ็ดแนวใดก็อยากเฮ็ด เมื่อก่อนชาติกเป็นคนที่แบบบกการเสี่ยงบกการหลงไม่มาแต่ตังมาอยู่นี่แล้วรู้สึกมั่นใจตัวเองสาติกบจบดายรวยอันนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์บรายรวยแต่ว่าสาติกมีความสุขว่าจรงแบบมีความสุขอยู่ในใจ้วทุกคนนะพอเพียงแล้วกะแห้งมีลูกแล้วแห้งมีความสุขความชีวิตหากบดายตองการอย่างไรล่ะโดยเฉพาะชีวิตส,ส,สาติกบจบดายตรงการอย่างไรล,ล่ะมีพวดีมีลูกแล้วก็โอเคละเดวกเกียบาติกเกสีไดเห็ดเวียกแลวชาติกเกสีได้หายใจได้ เห็ดเบียกกับโบเมนว่าผัวสติยักษห็สติกระเห็ดได้ว่าบ้เขาบอก่าอยากเห็ดกับเห็ดโบอยากเห็ดกับโบเห็ดแล้วว่าเราเลี้ยงได้บ้างลูกสติสติแกนีสเนี่ยสิมันนี่เนี่ยเอาบ้างบ้างเนี่ยมานี่กันบ้างคนรอบบ้านนี้บ้างนะเอ็นบ้างน่าดังอะไรไป แม่เนาะสติสิขึ้นไปก่อนเพราะว่ากําลัง12:00นแล้วสิเอาเด็กน้อยไปกินข้าวแล้วก็สินอนว่าจังซี่ตะกะหันแหละมาสู่คนมาเว้าสู่ทุกคนฟังซื่อๆว่ามันเป็นจังซั่นยาว่าเสาติฟังหั่นแหละบ่ว่าสิอยู่ตามประเทศอยู่ลาวยังก็คือกันแหละสติว่านะมันบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับโศกแดเนาะกับโศกแดชีวิตของคนเฮานี่ะอือแบบสิแบบสตินี่ก็บ่คิดว่าสติทินมาแบบนี้นะความพันสติแล้ว สาวติกและเป็นคนที่มีความฟันใหญ่เด้อทุกคนเออยักเปิ้นหานอาหารเป็นของตัวเองพุ่นะแต่ก็มันนานเราก็สติกระเป๋าสติสุดได้มาเป็นเมียฝรั่งเอ๊อโนโกันนี้สุดได้มาเป็นเมียฝรั่งแบบนี้แต่ว่าอันหลังจากที่สติได้เป็นแล้วสติก,กับแบบรู้สึกพอใจว่าสินะพอใจแล้วก็แบบม,มีความสุขดีที่สุดทุกคนเลยเฮ้ยบอถึงว่าโบแตงหน้าถึงว่าอันโบแตงหน้าแต่ก็แบบมันก็มีสุขมีความสุขจะใครนอะสินะเออ มีหลายคนบอกสติกแต่งหน้าแดสติกแต่งบางทีสติกกระสท่ทาปาแต้มคิ้วสีบางมือละพอบางมือเบิ้งหน้าตัวเองกระตกใจนะเออแล้วบางมือก็สีนให้เ็นบ่หมุนนี้กลาลังหน้าจะไปออกไปย่างน้ำเด็กน้อยที่ส้ามเพเพราะว่าเขาบริสุทธิ์ใจอย่างนี้บริสุทธิ์ใจเรื่องแบบนี้ละ่ะ <c oughs> มันแตกต่างจากบ้านเฮาโดยสิ้นเชิงวันสาทุคคน,นเรื่องการแต่งตัวสิกัน <c oughs> คือที่เฮาได้หัวอยู่ประเทศฝรั่งเศสเราเป็นเมืองแห่งแฟชั่นแต่ความจริงบ่แม่มเฮามาได้ใส่ชีวิตกับคนฝรั่งเศสเรา เขาสีไดงหงว่ามันแตกต่างจากทีวีว่าเหลือเกินเออก็คือเขาเจ้าเห็นแบบสบายสบายนะเจ้าบริยึดติกับของอย่างของราค่แพงสิบบบางคนก็น่าจะมีก็คือบ้านเ่านั่นแหละว่าฉันสะแต่สำหรับสาวติ๊กล่ะพอเพียงพอใจกับจุดจุดนี้สาวติ๊กบอกบอกต้องการเปลี่ยนตัวเองในอย่างเห็นว่สไตล์สาวติ๊กหมักแบบนี้หมักทรงยีแล้วก็ปกติแล้วตอนสาวติ๊กเป็นสาวของงานละหมักอันเวลาอยู่ลาวแล้เป็นคนหมักแบบคุมเสื้อผ้าล่ะ คุมเสื้อผ้าว่าอันแบบยักขาวอ่ะสันตันเนาะตอนอยู่บ้านหาแบบมักผิวขาวยักไใดผิวขาวนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้อืมเห็นปะตอนนี้แล้วายดำสิเป็นเขียวละอืมลูกสายกับลูกสาวลูกสาวสติกดำกว่าลูกสายนิดหนึ่งสติกคิดว่านะมันที่สีไดสติกคือแต่สติกตอนนี้เขียวผู้วุ้เขียวอะไรเขียวว่าเออเพราะ Tell me what's wrong and why you never said you felt the